สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง Samuel Gadgets Channel นะครับ ให้เป็น จากช่อง ช่องหนึ่งนะครับวันนี้ผมแปะเครดิตไว้นะครับผม ตอนนี้ก็หลังที่เราเห็นครับอินเทอร์เน็ตได้เปลี่ยนไปนะครับ ตอนนี้ สิบ เมกนะครับ จาก สามร้อย บาทนะครับ ตอนนี้กลายเป็น สี่ร้อยแปดสิบสอง บาทแล้วครับ แล้วก็ซิมมีหลายโปรเหมือนกันนะครับ เราจะพูดสิ่งที่เหมือนกันนะครับ โปร Max Speed ร้อย เมกนะครับ ร้อยกิกนะครับ สามร้อยเก้าสิบเก้า บาทแล้วนะครับ และโปรเหมามอนะครับ สามร้อยห้าสิบ เป็นโปรเน็ตนะครับ ห้าจี สามสิบ กิก ส่วน สิบห้า เมก หกสิบ กิกครับ แล้วก็มีโทรฟรีครับ เหมาเหมาสามร้อยนะครับ เป็นเน็ต ห้าจี ยี่สิบ กิก แล้วก็ สิบห้า เมก และ หกสิบ กิกครับ เหมาเหมาสองร้อยห้าสิบ นะครับ เหลือ ห้าจี สิบ กิกนะครับ และ สิบห้า วิ่งในความเร็ว สิบห้า เมกนะได้ สี่สิบห้า กิกนะครับผม และเน็ต หก เมกนะครับ ยี่สิบห้า กิกนะครับ โทรฟรี แค่ สิบห้า นาทีนะครับ อันนี้ก็โปรก็เปลี่ยนไปเยอะมากนะครับผม เทพโทรนะครับยังอยู่นะครับ ร้อยกิกนะครับ ความเร็ว สิบห้า เมกครับ หนึ่งพัน สองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า ครับ ส่วน เอ เอส นะครับ เป็น หนึ่งร้อย กิกนะครับ ได้ความเร็ว สิบห้า เมกครับ ราคา ราคา สองพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทครับ ส่วนของ ดี แท็ก นะครับ ราคา สองพันสองร้อยเก้าสิบ บาทครับ ราคาต่างกัน ห้าร้อย บาทนะครับผม โปรแค่นี้ครับ อัปเดตในวันที่ หนึ่ง ธันวาคมครับผม แค่นี้ครับ สวัสดีครับ